เห็นคนแค่รูปลักษณ์ข้างนอกอ่ะอย่าตัดสินคนจากปกอย่าเพิ่งไปคิดไกลว่าเขาเป็นคนแบบนั่นแบบนี้แบบนู้นอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆมันถูกต้องแหละเราไม่ควรจะตัดสินใครตีความเหมารวมใครจากภาพทางตาที่เราเห็น แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเราเจอใครครั้งแรก บางทีมันห้ามความคิดห้ามสมองไม่ทันเนาะสมองมันวิ่งปื๊ดไปแล้ว ว่าเขาจะต้องนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นทันทีอะไรเงี้ยแต่สมมุติถ้าเรารู้ทันตัวเองว่าคิดไปแล้วแล้วหยุดมันได้แล้วลองทำความรู้จักเขาก่อนมันก็อาจจะเห็นในแง่มุมที่มากขึ้นเพราะว่าจริงๆบุคลิกภาพมันไม่ใช่แค่เปลือกอะมันไม่ใช่แค่เปลือกแค่หุ้มคนหนึ่งห่มด้วยเสื้อผ้าเดินดูดีแล้วเอ้ยคนนี้บุคลิกดีแล้วมันไม่ใช่เพราะพฤติกรรมของคนมันมาหมดเลยนะสีหน้าแววตาน้ำเสียง มือโหมันออกจากทุกจุดอะมันเหมือนสมมติว่าถ้าเราเศร้า เรามีความทุกข์ในใจอะจริงๆพฤติกรรมหรือน้ำเสียงหรือสีหน้าแววตาเวลาเราแสดงออกมันออกทางตาออกทางเสียงได้หมดเลยคือมันส่งผลหมดบุคลิกก็เหมือนกันดังนั้น การไม่ให้ตัดสินคนจาก ภายนอกอะจริงๆมันไม่ควรทำพี่ว่ามันไม่ควรเพราะว่าเราไม่รู้จักใครดีพอเราไม่รู้ว่าที่เขาทำแบบนี้ในทุกวันนี้หรือที่เขาแสดงออกแบบเนี้ย เขาผ่านอะไรมาบ้างเขามีเหตุและปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้เขาเป็นเขาในทุกวันนี้แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันก็มีคนที่อาจจะตัดสินเราจากภาพภายนอกหรอกเราแก้ไม่ได้เราจะบอกใครว่าหยุด อย่าเพิ่งเห็นฉันวันนี้จริงๆไม่ใช่ฉันนะจริงๆฉันดูน่าเชื่อถือกว่านี้จริงๆฉันแต่งตัวดีกว่านี้มันพูดไม่ทันไงมันห้ามไม่ได้อะ มันก็ไปแล้วแหละแต่พอไปแล้วอะโอเคไม่เป็นไรถ้าเราใจเราเผลอคิดไปแล้ว หัวสมองมันเร็วไปแล้วก็ไม่เป็นไรเราต้องหยุดมันแล้วก็ต้องดูเขาต่อไปอีกอะว่าที่เขามีเขาทุกวันเนี้ย มันมาจากอะไรบ้างบุคลิกดีต้องใช้ของแพงไหมไม่ต้องเพราะว่ามันก็ มีข้อพิสูจน์เนาะบางทีแพงมันทั้งตัวแต่ประกอบกันไม่ลงตัวมันก็ไม่ทำให้ภาพมันดูดี มันไม่เกี่ยวว่าของจะถูกจะแพงอยู่บนตัวแล้วเราจะทำให้เราดูดีหรือเปล่าพี่ว่ามัน คำว่าถูกกับแพงอ่ะมันขึ้นอยู่กับการให้คุณค่ากับของ สิ่งนั้นมากกว่าสมมุติเราซื้อของสิ่งนี้มา ไม่เคยได้ใช้มันเลยจริงๆไม่ได้ซื้อมาแพงหรอกแต่ไม่เคยได้ใช้มันเลยจริงๆของนั้นคือแพงนะเพราะมันไม่มีคุณค่าเลยไม่ถูกใช้ตั้งไว้ตรงนั้นนะดังนั้นพี่ว่าถูกแพงมันไม่ได้ใช่แค่ราคามันคือการให้คุณค่าหรือให้มูลค่าของมันพี่ว่าไม่เกี่ยวเราจะดูดีได้ เราไม่มีความจำเป็นต้องเอาแบรนด์เนมมาโปะ บนตัว เพื่อทำให้ดูดีหรือทำให้คนยอมรับ พี่ว่ามันเป็นการสร้างการยอมรับที่จริงๆอาจจะแค่ฉาบฉวยระยะสั้นก็ได้จริงๆสมมุติเรารู้สึกว่าเราแบรนด์เนมมาแปะบนตัวเสร็จแล้วถูกป่ะคะอุ้ยมีคนเห็นแล้วชื่นชม แต่พอไปต่อภาพอื่นไงที่ไม่ใช่แค่ภาพการแต่งตัวละเราเริ่มพูดละเราเริ่มแสดงความคิดเห็นละเขาเริ่มเห็นท่าทางของเราแล้วอาจจะมีส่วนอื่นๆที่เขาไม่รู้สึกดีกับเราต่อก็ได้อันนี้แบรนด์เนมช่วยไม่ได้แล้วอะ ปุ๊บมันอาจจะกลายเป็นว่าภาพที่เขาจำเราจากแบรนด์เนมที่คิดว่าดูดีแล้วอะมันอาจจะค่อยๆลดลงไปก็ได้ดังนั้นพี่ว่ามันไม่เกี่ยวแบรนด์เนมมัน หรือของแพงไม่มีผลช่วยอะไรเลยพี่ว่ามันเราเลือกสิ่ง ที่คุ้มค่าเหมาะกับตัวเราดีกว่าคำว่าคุ้มค่าในที่นี้สำหรับเราอาจจะมองว่าสมราคาสำหรับบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยแพงเกินไปก็อันนี้คือแล้วแต่คนแต่ว่าเราควรจะเลือกสิ่งที่มันคุ้มค่าและเหมาะสมกับตัวเราแล้วพอมันอยู่บนตัวเราแล้วโอเค มันดูโอเคแค่เนี้ยลงตัวพี่ว่าไปต่อได้แหละ มีความสะอาดกับบุคลิกภาพเนี่ยมีผลนะมีผลคู่กันคือความสะอาดอ่ะก็จะเป็นเรื่องของเวลาเรียนเรื่องภาพลักษณ์เรื่องการแต่งตัวเวลาสอนเรื่องการแต่งตัวเนี่ยเขาก็จะพูดถึงความสะอาด เราอ่ะจะรู้สึกว่าการแต่งตัวดีเสื้อผ้าดีแต่งหน้าทุกอย่างพร้อมหมดแหละ แต่ถ้าสมมุติเราแบบสมมติไม่สระผมอย่างเงี้ยผมเรามันมากเนี่ยหรือว่าแบบเรามีเล็บขบที่เท้าอ่ะแล้วเราใส่รองเท้าเปิดอ่ะ มันเหมือนเราสวยไม่จบอ่ะ คือถ้ามันมีคนพลาดไล่ลงไปเห็นเท้าเรา มันจะมีจุดตกใจไงมันจะมีจุดเหมือนแบบ เหมือนสวยไม่ครบเหมือนแบบสมมติเป็นผู้หญิงเนาะมันจะรู้สึกอุ้ยทำไมเล็บขบล่ะส้นเท้าไม่ได้ขัดหรออะไรดังนั้นการรักษาความสะอาดอะพี่ว่ามันมีส่วนต่อความรู้สึกของคนเพราะคนทุกคนก็คงไม่อยากอยู่ใกล้สิ่งที่อาจจะเห็นภาพทางตาแล้วมีความกังวลใจถูกไหมทุกคนก็อยากเห็นภาพที่สะอาดสะอ้านสวยงามโดยเฉพาะถ้าสมมติว่าวันนั้นแต่เกิดสมมติต้องไปเจอลูกค้าไปทำงานอย่างเงี้ย ต้องดูน่าเชื่อถือมากๆอะแล้วไม่ได้โกนหนวดอย่างเงี้ยมาแบบเต็มที่อย่างเงี้ยเป็นครีเอทีฟค่อนข้างอยู่ในสายงานโฆษณาลูกค้าอาจจะไม่คิดอะไรเยอะแต่สมมติว่าทำงานแบบการเงินอย่างเงี้ยเป็นไฟแนนซ์อย่างเงี้ย แต่หนวดเคราไม่ได้โกนกำลังจะต้องไปขายกองทุนให้ลูกค้าลงทุนอะไรสักอย่างอะ ลูกค้าต้องมีข้อกังขามันจะรู้สึกเหมือนแบบมันไม่สุดอะมันไม่สุดมันยังมีอะไรอีกนิดนึงที่เรายังเชื่อไม่ได้ที่เราจะเชื่อเขาได้จริงๆหรอแน่ใจนะมันจะมีคำถามอย่างเงี้ยงั้นพี่ว่าความสะอาดมันเป็นหนึ่งองค์ประกอบที่ทำให้ภาพภายนอกที่เราคนเห็นแล้วรู้สึกสบายอกสบายใจดีกว่าสบายอกสบายใจที่จะคุยด้วยรู้สึกว่าอ๋อโอเคมันไม่มีอะไรที่เราตาเราไม่วอกแวกอะสมมุติว่าถ้าเขาแบบผมมันมากอย่างเงี้ยบางทีเราอาจจะไม่ได้โฟกัสที่เขาพูดไง หัวสมองเราอาจจะไปดูที่ผมดูแบบเอ๊ยยังไงดีเขาไปคือมันไม่ได้อะมันทำให้เราถูกวอกแวกได้ง่ายดังนั้นความสะอาดเป็นหนึ่งองค์ประกอบเล็กๆไม่ถึงขนาดว่าจะทำให้เราเสียบุคลิกพังไปเลยแต่อาจจะทำให้เราเสียความน่าเชื่อถือลงไปหน่อยเป็นหนึ่งองค์ประกอบที่ไม่ควรมองข้ามอะไรอย่างเงี้ย